เนี่ย กว่าจะได้นะฟาร์มนานนะนี่อิบุริ เอาเลยดีกว่ามั้ง เปิดเลยดีไหมเนี่ย ดูก่อนอะ ว่ากิจกรรมก็ใช้ป่ะ
いらっしゃい先生。見ての通り、夏合宿の準備は完璧。何でも言って。
อืม ใช้นะเนี่ย ยี่สิบเนี่ย เปิดเลยดีกว่ามั้ง
ああ、先生。
ปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยไว้ขาดทุนเนี่ย เปิดเลย Very good
美食研究会へようこそ。究極の味を求めて、共に冒険に出かけましょうか。
อืม
あら、
อืม
私のためにここまでしてくださるなんて。
สุดยอด อืม อีกหนึ่งร้อยสิบเซนห้าดาว ดึงไปเวลห้าสิบ
たまにはこういうのも悪くありませんわね。先生、私の成長、きちんと見守っていてください。
เนี่ยถ้าฟาร์มทุกวันยังก็ได้ ช้างเลยอ่ะ
よし、
เนี่ย
今日もいい。
ฟาร์มเศษทุกวันอ่ะยังก็ได้เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตัวเนี้ยเนี่ยโยริระดับโยริล่างธรรมดา เนี่ยฟาร์มทุกวันก็ได้เนี่ย กวาดล้างอ่ะ มีสองด่านเอาไว้เลย
うん、ね、するのかな。
เสียได้ดูเลทไปรอบหนึ่ง น้องเขาอยู่ไหนนะ แทนที่ได้ร่างรถถัง ได้ร่างธรรมดา ถ้าได้ร่างรถถังก็สบายเลย เฟี้ยวไปอีก อืม